สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันอีกเช่นเคยครับพ่อใหญ่โต่ย อมไว้ ครับพี่น้องมื้อนี้ พอดีเอา เรือลงน้ำครับมื้อเช้านี้ ก็เลยออกมามุดน้ำยิงปลาพร้อม ตอนนี้ก็อยู่กลางประเทศแล้วครับขี่อยู่กลางประเทศแล้วครับ เรือเฮ็ดไว้ตั้งแต่ ปีกายนี่พี่น้อง ว่าเฮ็ดท่าน้ำแกง น้ำแกงบ่มาเสียเลยบ่ได้ลงจักเที่ย บัดนี้มื้อนี้ก็เลย สงสัยสิเป็นฤกษ์งามยามดีเอาลงน้ำครับ นี่ครับล่องแท้ๆทางใต้ครับ แต่ว่าน้ำจะเป็นสีขุ่นๆเด้อพี่น้อง ที่มุดเห็นหงงู ขุ่นอีหลีครับ เฮ็ดไว้แต่โดนแล้วครับเรือนี่ผู้ใดอยากเบิ่งวิธีเฮ็ดก็ไปเปิดเบิ่งคลิปเก่าๆของพ่อใหญ่โต่ย อมไว้ได้เด้อครับพี่น้อง คลิปเก่าๆ คลิปเฮ็ดเรือ เฮ็ดฮอดตะแค <laughs> ตะแคอันนี้แหละพี่น้อง ไปไปยิงแถวนี้แหละพี่น้อง ลุ้นเบิ่งกันครับ โอ้วิวกลางตะแท้นี่งามคักเด้อพี่น้อง ไปลุย เออ เต็มหนึ่งเดี๋ยวพี่น้อง โอ้ยวนไปวนมาจะสิได้ยิงก็บ่ได้ยิง <laughs> เสียสิได้ยิงพี่น้องเอ้ย ฮะ อยู่ใต้สนมนี่พี่น้อง มืดอื้อคือครับ <laughs> อาศัยอยู่ปากมันครับนี่ อาศัยซองอยู่ต้นปากครับ มา ขออนุญาตเอาใส่เลี่ยงครับ ใส่เลี่ยใส่เลี่ยพี่น้อง โอ้ นั่นละ โอ้ ดินโคมโคมดินในเรียบคุณบาดดิ <laughs> นี่อยู่นี่แหละพี่น้องป่าอีเท่านะครับ สนมหลายครับครับ เตรียมหนึ่งแล้วพี่น้อง
ไปครับพี่น้อง ย้ายไปเปื่อยกอไผ่ล้มก่อนครับ มันมีกอไผ่กอหนึ่งล้มอยู่ กลางแสดครับ ยาว อาดลาดเกือบท่วมแสดพู้นแหล้วครับ พี่น้อง ยืนอยู่ทั้งกอไผ่ได้ครับนี่ กลางแท้ๆเลยมีมีกอไผ่กอบักใหญ่หนึ่งล้มลง มุดลงไปน้ำกับคุณๆมีแต่ปลาขาวหน่อย ปลาขาวหลายหลายครับ นี่แหละคางเลียพี่น้องสลักซื้อไว้อยู่ครับนี่ พ่อใหญ่โต่ยอมไว้แล้วครับ อ่า โอ้เย็นดีพี่น้องมุดน้ำก็ได้ แต่ว่าปลาบ่มีครับอยู่ใต้นี่ มีแต่ปลาขาว
ตัวบ่ใหญ่มันคือดินแห้งเถอะ <laughs> เฮ้ย แต้มสองแล้วพี่น้อง ออกไปเท่าไหร่ละวะ
โอ้ จนรถแข็งนะตัวนี้ เออ เอาครับพี่น้อง เรียลงน้ำมือเช้านี่เลยมาประเดิมเลยครับยิงปลา ได้สองแต้ม นี่ครับ ปลาโดล้วนๆ เรียเฮ็ดไว้จะโดนแล้วพี่น้องบ่ได้เอาลงจักเทื่อ มันต้องเอามาลงมื้อนี้ วันนี้มันต้องอาศัยเรือครับบัดนี้ขี่ไปยิงปลา เพราะว่ามัน ข้ามสะเทียนยากครับผม ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ใส่งามอยู่ครับ เอาเรือลงมาใหม่กับ ลุยเลยแล้วหมานอยู่พี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ นี่แหละครับแม่น้ำลำสะแทด สวยงามตามท้องเรื่องบ่ มันครึ้มโพดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมากางมองอยู่พี่น้อง มือใดมือหนึ่งพุ่นละ เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้แหละครับ คลิปหน้าจังไปพอกันไหม ขอบคุณหลายๆด้วยครับที่เขามาเบิ่ง ขอบคุณครับเลี้ยมิตรเลี้ยเล็กเท่านั้น ปลาก็ได้สองตัวนี่นะครับ ได้อมคือเก่าเลยตัวหนึ่งบ้านตายตัวหนึ่งตายแล้วพี่น้องเอ้ย เอาครับพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมครับ สวัสดีครับ